สวัสดีค่ะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะ เราจะมาในหัวข้อแรนดอมที่ว่า เขาคิดถึงคุณไหมก่อนนอนคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหมและเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูใบแรกนะคะ เขาบอกว่า มันคือ ปราสาทนะคะเหมือนปราสาทร้างหรือว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันห่างมันร้างนะคะมันร้างลาถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องดูแลรักษาหรือซ่อมแซมนะคะความสัมพันธ์นี้แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกนะคะใช้โอกาสกับสายฝนนะคะใช้โอกาสนี้นะคะเพื่อสร้างความโรแมนติกหรืออาจจะคิดถึงนะคะ ช่วงที่ฝนตกหรือว่าน้ำฝนนี้แหละมันจะยิ่งทำให้คิดถึงกันนะคะ อันนี้หมายถึงว่าการขนนะคะการขนเห็นไหมว่าเขาขนเคลื่อนย้ายนะคะผู้หญิงคนนี้นะเขาบอกว่า มันคือการคิดให้ดีก่อนตัดสินใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเรามองว่าเขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงว่าเขาเองอะปล่อยปละละเลยนะคะคุณมานานแค่ไหนแล้วนะคะไม่ได้คุยกันหรือคุณไม่ได้ซ่อมแซมความรักความสัมพันธ์เนี้ยจนมันร้างจนมันเก่าจนมันดูเกินเยียวยาไหมเขาถึงได้เศร้านะคะเขาคิดว่าเขาจะต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะในความสัมพันธ์นี้หรือว่าต้องทำให้มันดีขึ้นนะคะโดยช่วงที่ฝนตกแบบนี้เขายิ่งคิดถึงคุณนะอยากจะมีโมเมนต์นะคะไปไหนด้วยกันเดินตากฝนหรือว่ากางร่มอยู่ท่ามสายฝนนะคะที่มันโรแมนติก นะคะ หรือตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณมากๆถึงขั้นแบบว่าขอพรนะคะหรือว่าทำอะไรที่มันเป็นแบบเวทมนต์น่ะหรือเป็นมูเตลูอ่ะเพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันกลับมาเหมือนเดิมนะคะทำอะไรไม่ได้ต้องทำพิธีกรรมแบบนั้นนะเนาะอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะคิดถึงคุณมากๆนะคะคิดถึงสิ่งที่คุณให้เครื่องรางของขลังที่คุณให้นะคะหรือเขากำลังหาวิธีที่จะกลับเข้ามาหรือแสดงออกให้คุณรู้นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร พยายาม ออกเดท สนใจ ร้องไห้ เป็นเศร้า อยากพัก เดินทาง เพลงรัก เขาฝากมาบอกคุณว่า เขาพยายามนะที่อยากจะชวนคุณไปออกเดท เดี๋ยวนุ่นเป็นตัวแทนเขาเลยละกัน ฉันพยายามนะที่อยากจะชวนเธอไปออกเดท ฉันสนใจเธอมากๆ แต่ตอนนี้ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ทำได้แค่ร้องไห้มันเศร้ามากเลยนะ อยากเดินทางแต่เดินทางไม่ได้ ตอนนี้สถานการณ์มันทำให้ฉันเดินทางไม่ได้ ฉันอาจจะแบบ ไม่สบาย หรือฉันไม่กล้าออกไปไหนในช่วงโควิด หรือว่าช่วงนี้ฉันต้องกักตัว ฉันไม่สามารถเดินทางมาหาเธอได้ เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันส่งเป็นเพลงรัก หรือเล่นเพลงรัก เล่นดนตรีให้เธอได้ไหม ฉันอยากเดทกับเธอมากๆเลยนะ เหมือนอยากพยายามทำให้เธอรู้ว่าฉันสนใจ หรืออยากให้เธอสนใจอ่ะ ที่ผ่านมามันผิดพลาดจนฉันแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ฉันก็ร้องไห้ ฉันก็เสียใจนะกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอมากๆ แล้วถ้าฉันส่งเพลงรักให้เธอ ฉันก็หวังว่าเธอจะซึ้ง และเธอจะรับรู้ความรู้สึกของฉัน ฉันอาจจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งนะ แต่ฉันขอสื่อสารกับเธอผ่านบทเพลงแล้วกัน แล้วก็หวังว่าเธอจะชอบในสิ่งที่ฉันทำ ถ้าเธอเศร้า เธอรู้ไหมว่าฉันเศร้ายิ่งกว่า ไม่ใช่ว่าไม่อยากมาหา อยากมาหามากๆ ไม่ใช่ว่าไม่อยากชวนเธอไปไหน อยากจะขับรถเธอไปในสถานที่ที่เธออยากไป ไปออกเดทกัน ไปเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กันใหม่ แต่ว่าตอนนี้ฉันทำไม่ได้ ฉันอยากให้เธอเข้าใจนะ ว่าความรู้สึกของฉันอะ ฉันจะพยายามมากขึ้นแล้วกันหลังจากนี้ นี่คือสิ่งที่เขาจะฝากมาบอกคุณก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอักษรกัน ของเขาคนนั้นนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะจับ เนื่องจากว่า นี่นะคะ ตัว H นะคะ หรือตัว H นะคะ ตัว V ตัว G นะคะ ตัว M หรือตัว W นะคะ ตัว Hashtag ตัว Y นะคะ แล้วก็ตัว Y แล้วก็ตัว V นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ